ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเหนือความคาดหมายเมื่อวานนี้คุณประวันให้แนวต้านไว้
อืม ครับ
บอกว่าสัก 1,255 น่าจะทยอยขายทำกำไร
อืม
โอ้โห
ฮะ
ไม่คาดฝันเลยนะเมื่อวานนี้ขึ้นไปถึง
ครับ
1,274.75 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะทิศทางจากนี้ไปวันนี้ก็ไม่ใช่ย่อยๆเหมือนกัน
ครับผม วันนี้ก็ปรับตัวขึ้นมาเหมือนกันนะครับสำหรับบ้านเราก็บวกมาประมาณ200
ค่ะ
บาทเหมือนกันเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมนะครับไปพูดคุยกันครับถึงทิศทางราคาทองคำนะครับกับ Gold Outlook by YLG ครับ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร 02 287 1155
กลยุทธ์ลงทุนในทองคำกันนะคะกับทางด้านของคุณภวันนววัฒนทรัพย์ค่ะรองประธานกรรมการบริหารของบริษัท YLG Bullion International ค่ะ
สวัสดีครับคุณประวันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณโสภาและคุณธีรวัฒน์ค่ะ
ครับผมคุณประวันครับเป็นยังไงบ้างครับทิศทางราคาทองคำในช่วงนี้โอ้โหหลายๆคนเริ่มที่จะยิ้มได้แล้วเหมือนกันหลังจากที่เมื่อคืนนี้ก็ปรับตัวบวกขึ้นมาได้ครับ
ค่ะ
เมื่อวานก็มีเรียกว่ามี big surprise นะคะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหนือความคาดหมาย หลายๆหลายๆโบรกเขาก็มีคุยกันว่าไม่สมควรที่จะเกิน 1,265 แต่
ค่ะ
ครับ
กลายเป็นว่าอันนั้นเป็นแนวต้านใหญ่ก็ breakout แล้วไปทำ high อยู่ที่ 1,275 US dollar ต่อ
ค่ะ
troy ounce ปัจจัยหลักๆที่ทำให้ทองคำขึ้นมาได้แรงขนาดนี้ คือเมื่อวานนี้ขึ้นมาเกือบ 30 เหรียญนะคะ
ค่ะ
ครับ
ปัจจัยหลักๆก็คือดัชนีความเชื่อมั่นของเยอรมันที่ลดลง 4.3 4.3 โดยที่เขาคาดการณ์ว่าดัชนีความเชื่อมั่นของครั้งที่แล้วเนี่ย
อืม
15.8 อันนั้นเป็นปัจจัยลด
อืม
ตัวแรกเลย ซึ่งสามารถทำให้ผลักดันให้ทองคำสูงขึ้น ตัวที่สองก็คือการอ่อนตัวของสกุลดอลลาร์
ครับ
ค่ะ
Dollar Index เนี่ยมันกลับ มาอยู่ที่ 81.08 สองตัวนี้เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยไม่เชื่อมั่นใน currency แล้วก็หัน move เงินจาก การลงทุนกับ currency มาลงทุนกับทองคำอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าเกิดว่านักลงทุนสนใจที่จะลงทุนในทองคำระยะสั้นควรจะมีการวางกลยุทธ์ยังไงบ้างครับคุณพวันครับ
ถ้าจะให้แนะนำสำหรับวันนี้ก็น่าจะ long นะคะน่าจะซื้อทองได้
ครับ
หรือว่าแม้กระทั่ง Gold Future ก็สามารถเข้าทำ long ได้ แต่ใดๆก็แล้วแต่เนี่ย1,275
ฮะ
เป็น new high เพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> การปรับฐานลงมาอาจจะมี เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการลงทุน ระยะสั้น เพราะฉะนั้น
ครับ
นักลงทุนต้องคอยดูว่าหลังจาก 75 break out อีกครั้งหนึ่งไหม ถ้า break out อีก 75 ได้เนี่ยก็แปลว่าจะเห็น1,300ในระยะใกล้ๆนี้ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับผมน่าจะเห็น 1,300 เนี่ยนะครับ
ที่คุณพรบอกว่า
ค่ะใช่ค่ะ
long position ได้ทั้งในส่วนของ spot แล้วก็ gold future เนี่ย long นะระดับนี้เลยเหรอคะ
ลองก็อย่างที่บอกถ้าตรงนี้เป็นการลงทุนระยะสั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลงทุนวันนี้สำหรับ
ครับ
Gold Future หรือสำหรับ ทองคำแท่งได้เพราะว่าวันนี้บาทของเราก็อ่อนเหมือนกัน
ค่ะ อือฮึ
ครับ
อ่
ค่ะ
อนค่าจากเมื่อวานขึ้นมาประมาณ13สตางค์เพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นมันเป็นปัจจัยบวกทั้งสองตัวสำหรับทองคำ
ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วเชื่อว่าบาทก็น่าจะอ่อนต่อไปด้วยความที่
ค่ะ
dollar index อ่อนนะคะ
ค่ะก็หลากหลายปัจจัยสนับสนุนให้อาจจะเปิด position long ในช่วงนี้เพื่อการลงทุนระยะสั้นๆตลอดทั้งสัปดาห์นี้ยังมีตัวเลขเศรษฐกิจตรงจุดไหนอีกไหมคะที่เราน่าจะลุ้นกับราคาทองคำได้
ค่ะ ก็ถ้าวันนี้ตอนเย็นก็จะมี การประกาศตัวเลขของ
ของทักษะ
Empire State Index ของอเมริกาค่ะ
ครับ อ่าฮะ
ค่ะ
ซึ่งจะถ้าตัวนี้เป็นปัจจัยบวกทองก็จะลงถ้าเป็นปัจจัยลบทองก็จะขึ้นนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็มีผลต่อความเคลื่อนไหวของราคาทองคำด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
คุณพวัน
แนวรับแนวต้านสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าทองลงมาที่ 1,260 ก็สามารถเข้าช้อนซื้อได้นะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อยู่ที่ 1,275 น่าจะขายก่อนแต่ถ้าสมมติ
ค่ะ
break out ไปที่ 1,277 ก็น่าจะกลับเข้ามาช้อนซื้อใหม่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมครับผม
ค่ะ
ได้ค่ะแต่สำหรับนักลงทุนที่อยากจะลงทุนระยะยาวก็ยังคงมองที่จุดเดิมนะคะ 1,220
อยากจะแนะนำให้นักลงทุนคอยสักนิดหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าการลงเมื่อไหร่ที่ทำนิวไฮการลงก็น่าจะแรงอะค่ะ
ครับผม
ค่ะไม่ต้องใจร้อนนะคะถ้าจะลงทุนระยะยาวแต่ว่าถ้าลงทุนระยะสั้นช่วงนี้ก็เป็นจังหวะด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมาก
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะลงทุนทองคำแล้วทำกำไร
ครับ
ด้วยกลยุทธ์แบบนี้นะคะติดต่อไปได้ค่ะขอข้อมูลไปได้ที่ YLG ตามเบอร์แล้วก็อีเมลที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ค่ะ
นะครับผมก็ต้องบอกว่า